สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวจากนิมิตของอาจารย์ไพศาลแสนชัย ชื่อตอนว่าบั้งไฟพญานาค เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
นิมิตเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2530 คืนนี้คุณไพศาลแสนชัย พร้อมด้วยครูบาคันธาและท่านพญาพิงคราช ได้ไปพบบุคคลหนึ่ง ซึ่งยืนคอยอยู่ในที่เปลี่ยว บุคคลคนนี้ได้ทราบล่วงหน้าว่าครูบาคันธาพญาพิงคราช และผมไพศาลจะผ่านมาทางนี้ จึงมาคอยดักพบคุณไพศาล ท่านครูบาคันธาและท่านพญาพิงคราชได้พูดคุยกับบุคคลคนนี้ จึงได้รู้ว่าชายคนนี้มีชื่อว่านายเสียงเสา เสียงหมายถึงผู้เคยบวชเป็นสามเณรแล้วสึกออกมาจึงเรียกว่าเสียง เป็นภาษาพื้นเมืองทางภาคอีสาน เสียงเสาคือนายเสานั่นเอง นายเสียงเสานี้อยู่ที่บ้านหนองแอน ปัจจุบันอยู่กลางแม่น้ำโขง นายเสียงเสาอยู่ในสภาพครึ่งคนครึ่งสัตว์ คือเป็นพญานาค ครึ่งโลกมนุษย์ ครึ่งโลกวิญญาณ มีทั้งความสุขและความทุกข์ ความสุขนั้นมีแค่ประเดี๋ยวประดาว เป็นความสุขทางกามคุณ ส่วนความทุกข์นั้นใหญ่หลวงนัก ที่ไม่ได้ไปผุดไปเกิด ต้องอยู่ชดใช้กรรมในโลกมนุษย์ ซึ่งมีกำหนดกฎเกณฑ์ว่านายเสียงเสานี้จะต้องอยู่ชดใช้กรรมในโลกมนุษย์ถึง 800 ปี สาเหตุที่ต้องได้รับความทุกข์ทรมานเช่นนี้ ก็เพราะว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์เมื่อปีพ.ศ. 2214 นายเสียงเสาเป็นคนที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา แต่มีจิตใจชอบฆ่าสัตว์ มีอาชีพฆ่างู ชอบล่างูอยู่เป็นนิจ และได้เสียชีวิต เพราะโดนงูกัดตาย ด้วยแรงบุญและแรงบาป จึงทำให้นายเสียงเสาต้องทนทุกข์ อยู่ในสภาพครึ่งคน ครึ่งสัตว์ คือเป็นพญานาค และจะต้องชดใช้กรรมในโลกมนุษย์ จนกว่าจะหมดกรรม ส่วนในด้านการกุศลนั้น เนื่องจากนายเสียงเสา มีจิตใจที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จึงต้องการที่จะทำบุญ ดังนั้นเมื่อวันออกพรรษาของทุกๆปี ก็จะต้องทำพิธี จุดบั้งไฟ บูชาเจดีย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ให้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นายเซียงเสา เมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่ ได้มีบิดาชื่อนายเซียงหมู มีมารดาชื่อนางนอ และมีภรรยาชื่อนางใหม่ พร้อมทั้งมีลูกทั้งหมด 13 คน แต่ละคนมีชื่อว่าดังนี้ 1. นายทองเติม 2. นางวิก 3. นางวัน 4. นางแข 5. นางไข 6. บักลิม 7. นางเมือง 8. นางกรำ 9. บักม่วง 10. บักสี 11. บักก้อน 12. บักเขียบ 13. บักลา ทั้งบิดามารดาภรรยา พร้อมทั้งลูกทั้ง 13 คน ปัจจุบันก็ได้มาเกิดในโลกมนุษย์แล้ว มีชื่อดังนี้ บิดานายเซียงเสา ชื่อนายเซียงหมู เกิดมาชาตินี้มีชื่อว่า นายทองดี ศรีหาวงศ์ มารดานายเซียงเสา ชื่อนางนอ เกิดมาชาตินี้มีชื่อว่า นายใหม่ศรีหาวงศ์ ทั้งสองคนนี้ให้ไปถามที่บ้านเลขที่ 116 ถนนบริหาร ตำบลเมืองคง อำเภอราศีไสย จังหวัดศรีสะเกษ ส่วนนางใหม่เมียของนายเซียงเสา เกิดมาชาตินี้เป็นผู้ชายได้เกิดเป็นพระ ชื่อว่าพระสมเกียรติกิติกาโน อยู่ที่วัดมหาวนาราม วัดป่าใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนลูกทั้ง 13 คน ปัจจุบันก็ได้เกิดมา มีชื่อว่าดังนี้ 1. นายทองเติม เกิดมาชาตินี้มีชื่อว่า นายหนูฮัก ภูมิสวรรค์ 2. นางวิก เกิดมาชาตินี้มีชื่อว่า นายไทยนิยม ดวงวัชรพันธ์ อยู่บ้านเลขที่ 97 หมู่ 6 จังหวัดชัยภูมิ 3. นางวัน เกิดมาชาตินี้มีชื่อว่า นายบุญจันทร์ เลขสัน 4. นางแข เกิดมาชาตินี้มีชื่อว่า นายสายสิทธิ์ ทวีชัย 5. นางไข เกิดมาชาตินี้มีชื่อว่า นายประพันธ์ เจียมกำเนิด 6. บักลิ่ม เกิดมาชาตินี้มีชื่อว่า นายบรรเจิด แสนศรีดา 7. นางเมือง เกิดมาชาตินี้มีชื่อว่า นางนพวรรณ ศรีทองแท้ 8. นางกรำ เกิดมาชาตินี้มีชื่อว่า นางทองใส ฐานกลางซุย 9. บักม่วง เกิดมาชาตินี้มีชื่อว่า นายดวงจันทร์ สุจารี 10 บักสี เกิดมาชาตินี้มีชื่อว่า นางชาริยาชัยอุทิศ 11 บักก้อน เกิดมาชาตินี้มีชื่อว่า นายอุทัย พรหมบุตร 12 บักเขียบ เกิดมาชาตินี้มีชื่อว่า นางรัชตนัน วันนา 13 บักลา เกิดมาชาตินี้มีชื่อว่า นายยิ่งยศ ไหวแสน
มังคลังนิมิตตัง กล่าวยังนิมิตความฝันก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ